พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่แต๋นหมอรำใจเกินแสน ได้มีการไลฟ์สดพูดคำนี้ออกมาค่ะ บอกว่าโอ้โห ยกความดีความชอบให้กับน้องเพชรน้องพลอย ถ้าไม่มีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามา อยู่สองคนตากับยาย หรือว่าทุกๆอย่างคงจะเงียบเหงาอ๋อพี่น้องน้องเพชรน้องพลอยเนี้ยเป็นสายใยอย่างมากสำหรับทางยายแตนที่ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับเนาะและได้มีการพูดคำนี้ออกมา เราได้ไปรับชมรับฟังกันรู้สึกว่าจริงพี่น้องคะบ้านไหนมีเด็ก บ้านไหนที่มีเด็กหยอกล้อกันเนี่ย บ้านนั้นมีเสียงหัวเราะ บ้านนั้นมีความสุขนั่นเอง ยิ่งเนี่ยทางแต่ก่อนเนาะบางคนนะ FC บอกว่า เออ แต่ก่อนไม่รู้จักแม่แตนไม่รู้จักแม่ของทางซ้อแอนเลยไม่รู้จักตาเล่เลย แต่มารู้จักมาติดตามเพราะน้องเพชรน้องพลอยหรือว่าน้องแฝดนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีพรแบบมีบุญพี่น้องคะมีบุญมีแบบว่าทุกๆอย่างจังสิได้มาหนุนกันเนาะพี่น้องเนาะคือจังพระอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยงไว้เลย เด็กแฝดสองคนนี้เพิ่นสิสร้างบุญกุศลเพิ่นมีบุญหลายเฮ็ดให้เฮาแบบว่าโด่งดังมีชื่อเสียงจั่งซี้ถูกต้องพี่น้องจนล่าสุดเนี่ยยายแตนน่ะพูดเลยว่า จริง ถ้าไม่มีน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยคงจะแบบว่าโอ้โหเงียบเหงา น้องเพชรน้องพลอยเป็นสายใยพี่น้องคะก่อนอื่นไปรับชมคลิปนี้กันค่ะแฟนคลับเนาะได้มีการออกมาเอาคลิปลงนั่นแหละถึงเรื่องราวในโมเมนต์นี้ แฟนคลับบอกว่าสายใยความรักของทุกคนในครอบครัวนี่ค่ะพี่น้องคะ
ต้องยกความดีให้น้องเพชรน้องพลอยนะ <laughs> เพชรน้องพลอยเป็นสายใยทุกอย่างเลย ถ้าเราไม่มีเด็กเราก็คงจะไม่แบบความรู้สึกมันจะได้อยู่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนที่อยู่กับเด็กความรู้สึกที่เราอยู่ด้วยกันสองคน แต่พอเรามีเด็กเข้ามาแล้วมันคนละอย่างเลย คุณยายขอเลขเด็ดน้ำ ขอเลขเด็ดน้ำแน่ <laughs> เลขเด็ดบ่ข่อยซื้อแต่26แล้วเดี๋ยวนี้ว่าถือได้งวดว่าหันกับว่าถือลอตเตอรี่ไม่ได้สักใบเลย แต่ว่าถ้าได้ก็ได้ ก็รู้ว่าตั้งแต่มีเก้าแฝดมาเนี่ย เริ่มถูกลอตเตอรี่ แต่ก่อนไม่เคยได้เลย ขอบคุณค่ะ คุณอุไร ถ้าน้องเข้าโรงเรียนแล้วยายก็จะไปก็จะไม่เหนื่อยค่ะอ๋อค่ะ ก็จะประมาณจะไปรับไปส่ง แต่ว่างานก็จะได้ช่วยงานยายบีมากขึ้น ตอนนี้คือให้เราเฮ็ดไปเนี่ยก็สอนกันเนี่ยค่ะลงไปพ่อก็จังได้ไปบอกกันนั่นคือแล้วก็กำลังสิเก่งแล้วล่ะยายบีก็ได้แล้วย้อนว่าเขาบอกกันละห้างเทียก็ให้กันเด้ห้างเทียก็ให้กันห้างเทียก็เว้าดีนำกัน เจ้าเครียดในข่อยเตียละห้างเทีย <laughs> ข่อยบ่ได้เครียดข่อยเป็นจังซี่จะได้มาเว้านี่ล่ะเขาเอิ้นคนเครียดแต่ละว่ากัน <laughs> อันบอกเขานั่นบอกแฮงซะเด้
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะกับเรื่องราวที่ว่านี่แหละน้องเพชรน้องพลอยเป็นสายใยแห่งครอบครัวจริงๆนะคะพี่น้องคะอ่ะก่อนจะไปนะคะไปรับชมคอมเมนต์ก่อนเพราะว่าหลังจากแฟนคลับนะคะได้รับชมคลิปนี้ไปคอมเมนต์ยาวเหยียดไม่ว่าจะโอ้โหแฟนคลับจากมาแต่ไซพี่น้องคะออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวนี้เยอะจริงๆบางคนบอกว่าจริงค่ะยายครอบครัวแฟนคลับนะเป็นครอบครัวที่เงียบเหงามากหลังจากมีเด็กเข้ามาอย่างเงี้ยก็ต่างมีสีสันมีเสียงหัวเราะขึ้นมาเพิ่นว่านะคะเนี่ยคนนี้นะคะบอกว่าถ้าไม่มีเด็กสองคนนี้ก็ไม่รู้จักคุณและคุณบอยคุณแอนเพราะเราไม่เคยดูหมอลำแต่ทุกวันนี้เราติดตามทุกวันเพราะน้องเพชรน้องพลอยน่ารักฉลาดโอ้โหเนี่ยถ้าไม่รู้จักเต้าแฝดก็ไม่รู้จักตาเล่ยายแตนนะอาร์ตย่าแตนและทุกวันและทุกคนยังคงใช้ชีวิตปกติสุขและจะเข้าไม่ถึงถึงมีความเมตตาถึงมีความเมตตาจิตของครอบครัวนี้ทำให้รักทุกคนในครอบครัวนี้ไปโดยไม่มีข้อแม้เลยค่ะแฟนคลับบอกคุณยายเป็นอาจารย์ใบ้หวยเหรอคะน้องๆเหมือนศูนย์รวมดวงใจในบ้านไม่เหงาเลยใครๆก็รักจริงติดตามมาตั้งแต่วันแรกพี่น้องค่ะดูทุกคลิปดูทุกไลฟ์และติดตามน้องมาเรื่อยๆอ่ะรู้สึกว่าดีเนาะคนอยู่ใกล้คงจะมีรอยยิ้มคงจะมีเสียงหัวเราะเพราะว่าน้องก็คือจังหวะอะไรพี่น้องค่ะเด็กน้อยเนาะในการเต้นในการทำนั่นทำนี่ไผอยู่ใกล้ก็ต่างมีความสุขค่ะเนี่ยยายแตนหัวเราะทั้งวันดูแล้วมีความสุขค่ะน้องน่ารักมากๆเลยมีความสุขค่ะเด็กๆคือสิ่งที่เติมเต็มให้กับครอบครัวนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยเนาะสำหรับทางน้องแฝดแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวปุริสายครอบครัวที่อยู่ด้วยกันกับครอบครัวใหญ่มากเลยเนาะสำหรับทางซ้อแอนอดีและก็บอสบอยศรีชัยก่อนจะไปอีกครั้งหนึ่งพี่น้องคะไปรับชมคลิปสุดน่ารักกันก่อนสำหรับทางแม่แตนใจเกินแสนก่อนจะไปดูคลิปค่ะไปดูรูปนี้กันก่อนพี่น้องมึงเนี่ยล่ะกอดกันค่ะ มุมน่ารักเขาก็มีนะคะทุกคนค่ะอย่าไปหามุมที่บ่น่ารักเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นปกติของเด็กกับการที่หยอกล้อกันกับการที่ตีกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ เนี่ยแม่แตนอัปเดตให้เราเห็นทุกวันในการเต้นในการกอดเนี่ยน่ารักคักพี่น้อง เนี่ยไปรับชมเลยทั้งทางแม่แตนใจเกินแสนตาเล่เนี่ยพุนนะอัพให้เราได้เห็นกันในการแบบมือนี้กินข้าวมือนี้นอน มือนี้มาเต้นโซ่จ้าทุกคนจ้า เนี่ย
ริม ริม ริม
อ่ะคู่มา
So you don't understand me, right? Okay. Just let's this. Okay, good. มา
อ่า
Okay. Stand up. Stand up. Stand up. Get boy, stand up. Get boy, stand up. Okay, good. You understand? Very good. What's your name? What's your name? อันนี้เพชรใช่ไหมเพชร เพชรใช่ไหมแม่เพชรนี่พลอยเพชรพลอยปรบมืออ่ะปรบมือหน่อยปรบมือปรบมือยังไงปรบมือไหมโอ้ยน้อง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 โอ้ย
เนี่ยพี่น้อง บิวจิตกับไปลงไปเล่นน้ำนอกับหมู่ว่านที่ผ่านมาในการกินเลี้ยงกินฉลองกันกับทางพ่อบอยศิริชัยเนี่ย แล้วก็มีคลิปหลากหลายเลย ทุกคนก็ไปลองหากันดูเนาะกับโมเมนต์กับเรื่องราวการเล่นกิจกรรม นี่คือการเล่นน้ำ ว่ายน้ำดีดีพี่น้องค่ะนอนหน้าบ้านมีสระว่ายน้ำยังเรียบร้อยถือว่านี่แหละเนาะเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยสำหรับทางน้องเพชรน้องพลอย แล้วก็ครอบครัวปุริสายบอสบอยซอแอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวคราวอีกครั้งหน้าให้ฟังกันสำหรับเรื่องราวโมเมนต์ที่น่ารักของน้องแฝดนั่นเองค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ